ถึงน้าเบิ้ม น้าเบิ้มคือนักการผู้ยิ่งใหญ่ ใครต่อใครเล่าขานตำนานท่าน ทำงานหนักไม่ย่อท้อสมนักการ เรื่องการงานสุดเลิศล้ำนำเจริญ งานทุกอย่างท่านนำทำเต็มที่ จนบางทีมีครูตั้งฉายาท่าน ผอ.เบิ้มนามนี้เรื่องการงาน เพราะตัวท่านมุ่งมั่นขยันจริง ครูประยูร ถัลลานันท์นายประพันธ์ ไพราม เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เป็นบุตรของคุณพ่อมีไพราม และคุณแม่ทองใบไพราม ด้านครอบครัว สมรสกับนางสงบพินไทยสงฆ์ มีบุตรธิดาด้วยกันสามคน ได้แก่ ดาบตำรวจทศพลไพราม นายปฏิพัฒน์ไพราม และนางสาวเพ็ญนภาไพราม
บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกันคนตั้งว่าจักล้านพอปานว่ามีผู้มาสุก
ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านบัวใหญ่
อยู่ใส
อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา
ให้เฮาเว้าจาให้ถืกชะตาถืกใจ
จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การศึกษาผู้ใหญ่จากโรงเรียนบัวใหญ่
จนตกหลุมความฮักแล้วขึ้นบ่ได้
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
งึดใจอยู่เด
จบมัธยมศึกษาตอนป้ลายจากศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน
นอ ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่า
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการทำงานเริ่มทำงานที่เทศบาลตำบลบัวใหญ่
ย้อนว่า ย้อนบุญพลา เด
ตั้งแต่ปี้พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเก้า
น พาเฮามาพบพ้อ
ตำแหน่งพนักงานจ้างทั่วไป
สึกคือกัน
ทำหน้าที่ช่างทั่วไป
เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน
หลังจากนั้น ได้ทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยช่างไฟฟ้าสังกัดกองช่าง
ให้บุญพลา พา
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน
ได้มาสอบเป็นลูกจ้างประจำ
ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตาย
ตำแหน่งนักการภารโรง และได้ทำงานที่โรงเรียนเทศบาล สองสหกรณ์สมทบ
ได้สำนี
จนถึงปัจจุบันรวมอายุการทำงาน
กับพอ
สามสิบหก ปี ตลอดระยะเวลาที่ทำการอยู่โรงเรียนเทศบาลสองสหกรณ์สมทบ
บ่น่าเชื่อเนาะว่าอ้ายสิพ้อฮักแท้นอกจากพ่อกับแม่
ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความมุ่งมั่นอย่างเต็มกำลังกาย
ก็มีแต่เจ้าหั่นละเด้
และเต็มความสามารถมาโดยตลอด
ออ้ายว่า
จึงทำให้เป็นที่รักใคร่ของคณะครูและเพื่อนร่วมงานทุกคน
อดเขาก็ตายขาดเจ้าก็บ่ได้สันดอกว่าเบิ่งแง่งกันเด้อล่ะให้สมบุพเพเฮาร่วมสร้างมาเด้
จึงได้รับรางวัลบุคลากรดีเด่นของเทศบาลเมืองบัวใหญ่ประเภทลูกจ้างประจำ ทั้งหมด สาม ครั้ง
อว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่าย้อนบุญพลา
สวัสดีครับผมนายประพันธ์ไพราม
เด้เนาะพาเฮามาพบ
ตำแหน่งนักการภารโรงโรงเรียนเทศบาลสอง สหกรณ์สมทบ ความภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่รับราชการที่โรงเรียนเทศบาลสอง มีความรู้สึกภูมิใจมากที่ได้ร่วมงานกับคณะผู้บริหาร และคณะครูที่น่ารักทุกท่าน ก็ทำงานร่วมกันมาทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้รับผลตอบแทนที่ดีมาก คือได้รับรางวัลสิ่งต่างๆตอบแทน ไม่ว่าทำงานประเพณี กิจกรรม วิชาการ ด้านกีฬา ก็ได้รับความร่วมมือและบริการ ขับรถรับส่งนักกีฬา หรือทำกิจกรรมงานประเพณี ตกแต่งงานประเพณีว่าเทียนพรรษา งานลอยกระทง งาน สงกรานต์ และงานแห่เทียนเข้าพรรษา ก็ได้รับรางวัล อันดับต้นๆของขบวน หรือของหน่วยงาน ครับผม นี้ผมก็ขอขอบพระคุณคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับ ที่ดูแลเลี้ยงดู ให้ ความเป็นกันเองและก็ให้ผลงานผลงานดีเด่นต่างๆ ที่ท่านให้มาก็รู้สึกว่าได้รับเกียรติอย่างสูงก็ขอขอบพระคุณครับ